อัปเดตสกอร์ล่าสุดครับหนึ่งร้อยสี่ครับต่อหนึ่งครับ
โอ้โห สกอร์นี่เหมือนภาพจะเป็นเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านี่เอาแล้วโดนต่อครับลีออนครับแม่มาไกลแล้วนะแต่ว่าก็ยังตามมาติดๆครับจากไลรักครับซึ่งปัจจุบันในตอนนี้สามารถห่อได้ครับแต่ว่าเป็นห่อหลอกเคสครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าหมดเวลาไปแล้วเนี่ยนะสุดท้ายแล้วยังไงก็ตามต้องชุบกลับมาเหมือนเดิมครับแต่ว่าข้อดีของการห่อในตอนนี้ก็คือหลอกเคสเก่านั่นเอง แต่ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งครับพี่ม็อกตอนนี้พี่ม็อกโคของผู้ชมและของพวกเราเนี่ยตกแล้วนะฮะ วาง อี เอ็ม พี เรียบร้อยฮะแล้วก็ตายไปอีกหนึ่งคนครับเป็นเวสครับผม
ครับ
เออ
แล้วคุณบ่าวครับไฟใหญ่ปะทะนะครับผมตรงนี้ครับเอาแล้วมาครับ
ก็ ไปดูไฟใหญ่ก่อนฮะ
ไฟใหญ่ครับผมชนที่ทางของโอโหนี่ฮะแล้วแต่ละคนนี่รวมไปที่เรียบร้อยครับ
นี่ไฟเราต้องรีบห่อนะงั้นไม่ทันเวลาครับผู้ชมครับ มาจังหวะนี้แล้วว่ายังไงครับบังรอนนี่ฮะสังเกตเลยว่าซิกตี้ซิกตอนนี้ดูเหมือนคนที่หลุดจะเป็นแค่ซิกตี้ซิกมินตราครับที่เหลือจะอยู่บนรถอยู่ครับ คือพยายามจะดึงเวลาไว้อยู่ครับไม่ให้ตัวเองนี่โดนห่อครับเนื่องจากว่าเวลาอีกนิดเดียวเขาจะหมดเวลาครับ
ใช่ครับตอนนี้เขา จะ โอ้โหแล้วหนีซะมากกว่าครับแหมคนที่หลุดไฟนี่ซวยจัดเลยครับผมแลมพาร์ดและแลมพาร์ดถูก ทันไหมแลมพาร์ดโอ้โห เรียบร้อยครับแลมพาร์ดตุยแล้วครับแล้วซิกซิกก็เสียไปเรื่อยๆเลยครับ
โอ้โห ครับผม นี่ฮะซีซิกน่าจะเป็น ฟิลที่เสียน้อยเสียยากครับแต่ถ้าเสียมากนี่ไม่เสียดีกว่า
ครับ ไม่มีทดเวลาครับผมถ้าจบคือจบเลยครับ ต้องชุบทุกเคสที่มีอยู่บนมือครับ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้สำหรับซิกตี้ซิกครับที่กำลังล้มเจ็บหรือสลบอยู่ไลรักมีทางเดียวฮะที่จะทำคะแนนเพิ่มได้คือต้องห่อก่อนสามสิบนาทีฮะ นี่ครับแล้วเหลือเวลาเพียงสามนาทีเท่านั้นครับผู้ชมครับ ไลรักจะห่อเลยหรือไม่ นี่ฮะโดยภาพรวมในซิกซิกอย่างโจก็โดนเหมือนกันครับ อืม โจโจ้ครับผมออินวันครับตอนนี้ อ่าโดนลุมกันหน่ำยิงครับไม่มีใครลงครับสำหรับทางด้านของซิกไลลักครับเข้าไป และเป็นกระเพราครับที่ลงมาไฟเองกับมือครับเป็นมือมีดด้วยฮะโอ้โห เอ็ดดีก็ลงมาช่วยเหมือนกัน เหลือเวลาอีกสามสิบสามนาทีครับไฟตัดสินนะ โอ้เราเรียบร้อยครับตายฮะนะของโจโจ้ออินครับ
ครับ สองนาทีครับ ไรรักครับ ไล่แต่ซิกซิกก็ไม่ได้วัดไฟใหญ่เพราะว่าตัวหลุดเขาเยอะมากฮะ
อืม
โอ้แล้ว ท็อปกับอุ้ย
ไปไปก่อนไปก่อน
นี่ตอนนี้อาจจะต้องรอดูครับว่า ซิกซิกจะเล่นแบบไหนครับคือเลือกช่วยเพื่อน หรือจะไป fight ใหญ่กันอีกรอบหนึ่งนะแต่ถ้าให้ผมเดาในทางรูปแบบนี่คาดการณ์ว่าน่าจะไปช่วยเพื่อนนะ
ไปก่อนอีอายุไหวไหวบอล
โอ้เจอ
กลับมาเริ่มกลาง
มาลิลิเบอร์ตี้ฮะ
สวยสวย
ไม่ทดเวลาครับผู้ชมครับไม่มีทดเวลาครับผม
ทีนึงบุ๊ดน้อง
นี่ยาพอชก็ไปเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้กินไปชัวร์ไป
ครับ สองนาทีครับจะห่อไม่ได้ครับเท่ากับว่าเล่นได้แค่เคสที่เหลือครับ อ้าว
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับพี่ตำรวจไม่มีครับพี่ไม่มีครับไม่มีครับ
นี่ตอนนี้ก็ต้อง โอลมานครับหนีตายก่อนครับทางด้านของซิกตี้ซิกครับยูเลิฟมัมฮะ ดูจาก kill feed โดยรวมครับเนี่ยฮอกคลายนะครับผมขออภัยครับฮอกธรรมดา ล้มเหมือนกันครับลีออนครับอ๋อยางแตกครับ
อัปเดตสกอร์ล่าสุดครับหนึ่งร้อยสี่ครับต่อหนึ่งครับ
โอ้โห สกอร์นี่เหมือนภาพจะเป็นเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านี่เอาแล้วโดนต่อครับลีออนครับแม่ มาไกลแล้วนะแต่ว่าก็ยังตามมาติดๆครับจากไลรักครับ โดยสตอมฮะ โอ้โหเอ้ยก็ไล่ประกบมาเหมือนกัน ลีออนแตกมาสองยางแล้วไต่มาแบบนี้ เอาฮะเข่าลองมาก็ยังทันอยู่ครับสลับเอ้ยฮะแล้วติดซอกครับ ยังไง ถอยแบบนี้ ดูเหมือนจะไม่มีปืนด้วยนะตรงนี้ มีเซเล็กน้อยครับสำหรับลีออนครับ ลงมาที่รางน้ำแล้ว บัมไปชนกับ ใต้สะพานครับแล้วยังไงโดนลุมสองหนึ่งแบบนี้ฮะเท่ากับว่า โอกาสรอดนี่โอ้ยรถยางมันแตกครับผู้ชม
มึงยาวกว่าน้องฮัลโหล
นี่ฮะยังไง เหินขึ้นมาแบบนี้โอ้โหเหมือนจะขึ้นไล่แล้วแต่ยังก่อนนะ แล้วโดนดักหน้าแบบนี้ยังไง
โอ้โหเรียบร้อย
ดักหน้าหลังแบบนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ไม่มีมาเชไม่มีมาเช
ตรงที่มันเหินน่ะตรงที่มันเหิน
นี่ครับไม่มีใครมีอาวุธนะ
เหี้ยแก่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  เหี้ยแก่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 
มึงลงมาดีกว่าตอมเอาอย่างนี้ดีกว่าน้อง
แก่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 ลีไอ้แก่ลี
อ๋อเขาชื่อลีออนฮะ
อืม
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงให้เล่นมันก็ได้นะเว้ย
มาเลยครับแล้ว มือไม้อย่างคนเน่ฮะ
ครับ
หนีเลย
ไล่ซ้ำแบบนี้ ยังไง สามทีสี่ทีแล้วเรียบร้อยไหมฮะโดนยิงซ้ำมาแบบนี้ สไลด์มาหนึ่งทีแล้วโอ้ยจังหวะจะสวนครับ ไปโดนยิงกดไว้ก่อนนะ
ล่าไปก่อน
ตายหรือยัง
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
แล้วฮอกลีออนครับผมไปอีกแล้วหนึ่งศพครับ
ไม่ตาย ไม่ตายสักทีหืม หืมดื้อ
สวย
เรียบร้อยฮะ
ไปเลยห่อไปเลย
ไปอีกหนึ่งศพครับผมสำหรับ ศพของไลรักครับขออภัยฮะศพของซิกตี้ซิกครับอย่าง ลีออนนะ
โรงพยาบาลไป ต้องช่วยนะ
ต้องรถแยกกันที่จริงอ่ะ ได้หมดอ่ะ
เราไหวชิวไว้พี่เราเราเราแค่แบบ เราแค่รักในตัวเพื่อนถูกปะ พี่พี่พี่ เฮ้ย พี่ตุ่น เฮ้ยพี่ตุ่นพี่ท็อป โหล
อยู่จริงจังอ่ะอย่างนี้อยากจะไป
เอ้าแล้วมันไม่จริงจังตรงไหนเนี่ย
และตอนนี้อุ้มเพิ่มไม่ได้ครับนอกจากเคสที่เหลืออยู่
ครับผมหมดเวลาการอุ้มแล้วนะฮะนอกจากจะอุ้มเพื่อทิ้งอย่างเดียวตอนนี้อุ้มเพื่อล่อเคสตำรวจและหมอครับ
ไม่มันหรือเพื่อนเราเนี่ย
หน้า
วิ่งข้างหน้าเพื่อนมาทางนั้นเลยนี่หว่าพี่
มานะปั๊มปั๊มเยอะนะ
โอ้โหแล้ววงนัวอ้าวยูเลิฟมัมครับโดนยิงตกครับ เอ้ยยังไงฮะตรงนี้ ซิกตี้ซิกก็เป็นไฟใหญ่ครับที่ยังอยู่ตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วโดนตีพังหรือเปล่าแบบนี้
ลงเลยเบอร์เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
กูมากูมา
ไปไหนพวกขี้แพ้จะหนีไปไหนสัตว์พวกขี้แพ้พวกขี้แพ้เหี้ยมจะไปไหนเหี้ยหนีดิสัตว์
นี่ก็เป็นอีกไฟดึงครับที่ฆ่ากันยับเลยครับ
ครับ ก็เป็นไฟ ย่อยแล้วฮะตรงนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนาทีครับโอ้แล้วคือห่อดึงเคสหมดเลยครับ
ครับผมโอ้โหถ้าอย่างนี้นี่ผมบอกเลยว่าการันตีเลยนะว่าเคสใหญ่นี่คือเตรียมตัวเลยฮะ
ยกให้
เอาไปแล้วกุ้มไงอะพี่
เอาไม่รู้ไปใคร
อุ้มหวังเคสไม่ได้ครับผมถ้าเกิดว่าเวลาในตอนนี้อย่างปัจจุบันเนี่ยนะฮะผมอยู่เหลือเวลาอยู่ที่ยี่สิบหกวินาทียี่สิบหกนาทีครับขออภัยอ่าซึ่งปัจจุบันในตอนนี้สามารถห่อได้ครับแต่ว่าเป็นห่อหลอกเคสครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าหมดเวลาไปแล้วเนี่ยนะฮะสุดท้ายแล้วยังไงก็ตามต้องชุบกลับมาเหมือนเดิมครับ แต่ว่าข้อดีของการห่อในตอนนี้ก็คือหลอกเคสเก่านั่นเองนะฮะให้ตำรวจและหมอเนี่ยงงนะครับผมว่าเคสไหนคือเคสจริงกันแน่นะครับ
อ๋อมีเต็มเลยนี่หว่า
อ่ะนี่ก็เป็นศพของม็อกโคครับ
สองห้าเจ็ดพี่
ถ้าหมดเวลาห่อแล้วอุ้มหวัง cast ได้ไหมก็ได้ครับ ก็มีโอกาส cast ก็เหมือนกัน
หลวดบึมเลย
เยอะจริง
กำลังไปบ้านแรง มันมันรู้จักบ้านแรงใช่ป่าวะ
นี่ก็ รอดูกันไปในช่วงของ การอุ้มต่อครับทุกคนครับ นี่ฮะออตี้ยูซี่ก็ยังรอดอยู่นะ ไม่หมดครับไม่หมดครับ
เทียบน้ำมันไม่ไหวแล้วว่ะพี่
ใช่ใช่ ไปแลนด์ก็ได้มั้งเบิกรถรอบนึง เบิกไหนไว้ทับรถอะ
ยังไม่ได้ยิงเลย
นี่ครับหน่วยงานตำรวจครับที่อยู่วงเคอร์ฟิวของหลังคาสิโนฮะ เหมือนจะเพิ่งเคลียร์เคสไปได้หรือเปล่าแบบนี้
เราไปดักกันเอ้ย
สำหรับต้นของซิกซิกเองครับตอนนี้ปัจจุบันก็ยังเหลือ ผู้เล่นที่ยังรอดอยู่ครับผู้ชมครับอย่าง เสือ เสือก็ยังรอดอยู่ซิกซิกก็ยังถือว่ารอดเยอะอยู่ครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ก็คือไม่ได้ลง
ครับ
fight ใหญ่ทั้งหมดนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการช่วยเพื่อนนะครับ
ก็น่าจะช่วยเพื่อนให้ไม่ให้คะแนนมันห่างไปกว่านี้ครับสำหรับ
เจอเคสหรืออะไรอ๋อ
หกสิบหก
ครับผม
หลงหนึ่งหนึ่งเป้าน้องหนึ่งหนึ่งเป้า
หนีแล้วพี่
นี่
เป้าน้อง
ไหลราคาหนึ่งหนึ่งครับแต่ซิกซิกบอกว่าไม่เอาครับหนีดีกว่าแล้วก็
อืม
เหยียบไปเลยครับ ครับผม
นี่ครับ My Love ครับ โอ้โหดูจาก line up นี่ของ หกสิบหก นี่สีแดง หกสิบหก ทั้งนั้นเลยฮะ อืม โดนเยอะเหมือนกันครับ เตาอิ่มกับมือปืนก็ยังอยู่ฮะ
ครับ ก็ถือว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยยังไม่มี จี พี เอส นั่นเองครับ การจับตัวหลุดก็ด้วยความที่รถค่อนข้างเร็วนะ ผ่านไปผ่านมาก็น่าจะเจอในทางของลายอุ้มกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ
ครับ
ใช่ครับทำให้เป็น gameplay ที่น่าตื่นเต้นนะฮะ
อ่านี่เต้าอิ่มก็ซ่อมรถอยู่ครับ
ครับ
ยังไม่มีอะไรนะที่ตอนนี้ เป็นที่จับตามองครับผม โอลินครับมือปืนครับ
ทางโรงพยาบาลอะ
ยังมีเจสเปอร์ครับผม พายุครับโอ้ยพายุอาเคชิครับโดนยิงโดนชนเหมือนกัน แล้วดูเหมือนเพื่อนจะไฟบนสะพานหรือเปล่าครับชื่อขึ้นเยอะขนาดนี้ อืม
ถือว่าต้องช่วยกู้เคสครับโนรินฮองโกครับซิกซิกเนี่ยมีโอกาสทำเกมตอนนี้แม้ว่าจะช้าไปแล้วครับอย่างน้อยก็ขอรักษาสกอร์
ไม่ให้เยอะกว่านี้
ไม่ให้มันแบบว่าเลยเถิดไปกว่านี้ถูกต้องครับคุณหมอ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าอันนี้คุณบอกภาพเมื่อวานแล้วนะคือผมอาจจะเป็นครั้งแรกที่ภาคอุ้มนะถือว่าเป็นประสบการณ์นะที่สนุกนะครับในแบบว่าจังหวะ
ครับ
fight นี่โอ้โหนัวมากๆนะฮะเป็นเป็นการ fight ที่แบบนัวจริงๆแล้วก็จังหวะการ gameplay ของการอุ้มเนี่ย นะฮะ ไม่เคยพากมาก่อนเลยนะแบบการอุ้ม
อืม
ผมไม่เคยพากมาก่อนคุณบอกเคยพากไหม
นี่แหละครับก็ครั้งแรกครับผมอุ้มเลยนะฮะ อีกแล้วโนรินของโกครับผมยิงเปิดมาทั้งโดนยิงแล้วก็ยิงสวนเขาฮะ ต้องออกมาก่อนแล้วอย่างนี้ยังไงฮะออกด้วยความเร็วแล้วจะโดนหรือเปล่าฮะมีตัวหลุดมาไหม ไม่มีฮะ แล้วดูเหมือนเพื่อนจะไฟข้างหน้าครับโนรินคองโกเห็นแล้วเลี้ยวขวาตามกลับมาครับเต้าอิมตอนนี้เป็นสองต่อหนึ่งครับยังไงฮะอีลิกลี โอ้แต่ไม่น่าใช่ครับตอนนี้ดูเหมือน ไลลักษณ์นี่จะมาเยอะกว่าครับ ต้องถอยกลับไป reset ใหม่ฮะ